สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำตัว ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยในการขยายน้ำหมัก น้ำหมักปลาของเรากันนะครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นตัวน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ น้ำมะพร้าวเทียมคืออะไร น้ำมะพร้าวเทียมก็ก็คือน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวที่เอามาใช้แทนน้ำมะพร้าวจริงๆนะครับ เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของตัวน้ำมะพร้าวจริงก็คือบางครั้งถ้าเราจะใช้แบบเยอะๆมันหาไม่ได้ ถ้าหาได้ก็แพงใช่ไหมครับ ซึ่งบางครั้งเราจะไปขอมาไปซื้อมาแล้วมาเก็บไว้หลายๆวันอ่ะ บางครั้งมันเก็บไว้ไม่ได้นะครับ มันอาจจะเน่าอาจจะบูดหรืออาจจะเสียหรือจะเสียคุณค่าทางทางอ่าเขาเรียกถ้าเป็นตามอาหารคือโภชนาการไปนะครับ ซึ่งเวลาเอาจะเอามาใช้ในการขยายพันธุ์ของเราอ่ะ ในการขยายหัวเชื้อต่อมันจะทำได้ยุ่งยากนะครับ ทางอาจารย์ธงชนะพรหมินะครับ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นอาจารย์ทางด้านน้ำหมัก อีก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 ท่านหนึ่งนะครับได้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ เป็นการทำน้ำมะพร้าวเทียม นะครับ เพื่อใช้ในการขยายเริ่มแรกเท่าที่ผมทราบนะเท่าที่ผมดูมาเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยจะทำน้ำมะพร้าวเทียมขึ้นมาเพื่อใช้ในการขยายพันธุ์หัวเชื้อนะครับใช้ใช้ขยายหัวหัวเชื้อพวกพวกหัวเชื้อน้ำหมักปลา นะหัวเชื้อ น้ำหมักรกหมูนะครับ ซึ่ง ซึ่งในน้ำหมักของพวกเนื้อสัตว์อ่ะมันจะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูง นะครับ เวลาจะเอาไปใช้อ่ะเราเลยต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ จะไปใช้แบบเพียวๆเลยไม่ได้นะครับ จะเอาไปผสมน้ำใช้บางบางครั้งอ่ะมันจะสูญเสียคุณค่าทางทางธาตุอาหารไปค่อนข้างเยอะนะครับ อาจารย์ก็เลยคิดคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา เริ่มแรกอ่ะก็ใช้น้ำมะพร้าวจริงๆทำซึ่งผลที่ได้ออกมาก็ดีมากเลยนะครับ แต่ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ ข้อจำกัดมันคือ พอได้น้ำมะพร้าวมาบางครั้งได้มาน้อย ก็ต้องมาเก็บไว้ก่อน พอได้มาเยอะเอามาจะเอามารวมกันไอ้ของน้อยมันเสียไปแล้ว ของมากจะเอามาใช้บางทีมันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเราคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆไปทำตัวน้ำมะพร้าวเทียมกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเราจะทำน้ำมะพร้าวเทียมกันยังไงนะครับ โอเคครับเริ่มกันเลยนะครับ สูตรของอาจารย์ธงชนะนะครับ ในการทำตัวน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ ของสูตรของอาจารย์เลยจะใช้น้ำที่สามสิบลิตรนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น น้ำตาลหนึ่งกิโล จะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ เป็นเอาถึง เอาถึงคือตัวน้ำตาลน้ำตาลสี่ลำอะครับ น้ำตาลที่เขากินกับพวกเฉาก๊วยอะครับ ที่เป็นผงๆนะครับแดงๆอะ หวานๆเหมือนกันนะครับ เป็นสารให้ความหวานเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น รำละเอียดนะครับ ตัวน้ำตาลเนี่ยเราจะเอามาเป็น ตัว เขาเรียกอาหารให้กับจุลินทรีย์ส่วนตัวกากในในตัวรำละเอียดเนี่ยในรำละเอียดนี้มันก็จะเป็นอาหารชั้นดีของจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับแนะนำว่าเป็นรำละเอียดนะครับ รำละเอียดเนี่ยหาซื้อได้ไอ ชุดนี้นะผมซื้อมากิโลหนึ่งกิโลละยี่สิบบาท นะครับผมซื้อที่ร้านขายอาหารนกแต่วันนี้ที่ผมจะมาทำนะครับด้วยว่าถังของผมมันเป็นถังสิบแปดลิตรผมเลยใส่น้ำไปแค่สิบห้าลิตรนะครับผมจะใช้สูตรของอาจารย์แหละแต่ว่าผมจะลดเอาครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนที่บอกเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่เราปรับเปลี่ยนได้นะครับตาม วัตถุของเราตามวัตถุดิบตามส่วนผสมของเรานะครับผมจะใช้น้ำสิบห้าลิตร น้ำตาลครึ่งกิโลแล้วก็รำละเอียดครึ่งกิโลนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการละลายน้ำตาลก่อนเลยนะครับ แนะนำให้ใช้มือคนนะครับอย่าใช้ไม้เราจะได้รู้ว่าน้ำตาลด้านล่างอ่ะมันมันละลายหมดหรือยังนะครับผมไปล้างมือมาแล้วเมื่อกี้นะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็มาใส่รำละเอียดกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ละลายหมดแล้วนะครับละลายน้ำตาลและก็ใส่รำเข้าไปคนรำมันให้เข้ากับน้ำแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเราจะปิดไว้ปิดฝาไว้แต่ไม่ต้องกับให้มันสนิทนะครับปิดแค่แค่ปิดไว้เฉยๆนะครับเราจะหมักไว้นี้ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ คนทุกสองวัน อาจารย์แนะนำว่าเวลาคนถ้าใช้ไม้คนอ่ะให้คนไปทางเดียวกันนะครับคนไปทางเดียวกันสองวันครั้ง เปิดฝามาคนสองวันครั้งสองวันครั้งจนครบเจ็ดหรือสิบวันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูไอตัวผลที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยว ครบตามอายุของมันแล้วจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาเราจะไปใช้ตัวน้ำมะพร้าวเทียมนะครับจะไปใช้กับน้ำหมักเนื้อน้ำหมักปลาของเราอะ อัตราส่วนที่จะใช้นะครับใช้ที่หนึ่งต่อสามหรือหนึ่งต่อสี่ หนึ่งคือหัวเชื้อหัวเชื้อน้ำหมักปลาหรือหัวเชื้อ น้ำหมักรกหมูหนึ่งส่วนต่อน้ำมะพร้าวเทียมสามส่วนหรือสี่ส่วนแล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับสามหรือสี่ส่วนก็ได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงที่การทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มันครบตามอายุแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการในการขยายในการนำไปใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ